สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าหมูของเราครับวันนี้เจ้าหมู เอา หมูวิ่งนี่ครับหมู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  หมูครับ เจ้ากระรอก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  เจ้าหมา นอนดิ้นกันไปเลย มีอะไรอีกครับมีลิง มีอะไรอีกครับเต่าทอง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 วิ่งชนไปเลยครับตอนนี้ ปีนครับปีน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 นี่นี่ไอ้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  โอ้นี่ซิ่งจริงครับซิ่งจริงครับตัวนี้ ซิ่งจริงซิ่งจริงซิ่งจริงชนแหลกครับชนแหลกตัวนี้ กลับมา Pikachu เห่านะครับ แมว กินกันได้ แน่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  มาขนปุยมาขนปุยตอนนี้ครับ เอาเป็นหนักหัวหนักหัวเอากันใหญ่เลยเอากันใหญ่เลย เจ้าพรีเดเตอร์ตัวนี้ เจ้าทีเร็กซ์ มีควายกับควายเอาควาย เอา ขี่ควายครับขี่ควายครับ ขี่ควายได้ไหมเนี่ยเอาล้มไปแล้ว แน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย